หอมเอ่ย หอมดอก กระถิน รวยระริน เคล้ากลิ่นกองฟาง เห็ดตับเต่า ขึ้นอยู่ริมเท้า ย่านาง มองเห็นบัว สราง ลอยปริมริมบึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้จะบินไปคลึง เคล้าเจ้า บัวตูมบัวบาน หอมดิน เคล้ากลิ่น ไอฝน อวน ละคน หอมแก้มนงคราน ขลุ่ยเป่าแผ่ว พริ้วผ่านทิวแถวต้นตาล มนต์รักเพลง ชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา ได้คันเบ็ดสักคัน พร้อม เหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเราก็มีคุณค่า มนต์รักลูกทุ่ง บ้านนา หวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้ เจ้าช่อนกยูง แววเสียงเพลงมนต์รักลูกทุ่ง ซ้ำหอมน้ำปรุง ที่แก้มนงครา